สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูปุ้ยมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆทำนะคะ กิจกรรมของเราวันนี้คือ การโรยทรายสีของเต่าทองค่ะ โดยอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ดินสอ สอง สี สาม ทรายสี สี่ กาว และห้า ภาพเต่าทองค่ะ โดยมีขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ เด็กๆนะคะ ใช้มือของเด็กๆนะคะ วาดตามรอยเส้นประอย่างนี้นะคะ วาดให้ครบตัวกลมๆของเต่าทองเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆวาดตัวเต่าทองเสร็จเรียบร้อยแล้วครูปุ้ยก็จะระบายสีเต่าทองนะคะ โดยสีที่ครูปุ้ยเลือกวันนี้คือสีแดง ระบายลงไปเลยค่ะ โดยเหลือกลมๆของตัวเต่าทองนี้ไว้นะคะ ตรงกลางของมันปีกของมันนะคะ หลังจากที่เด็กๆระบายสีตัวเต่าทองเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จะเหลือวงกลมไว้สี่อัน จากนั้นนะคะครูปุ้ยก็จะมาโรยเม็ดทรายนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ เอามือจิ้มลงไปในกาวนิดนึง แล้วก็ทาลงไปค่ะ เด็กๆ ทาลงไปในวงกลมของตัวเต่าทองเลยนะคะ ทุกวงเลยนะคะ จากนั้นเด็กๆอาจจะเช็ดนิ้วนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดทรายเยอะนะคะ เด็กๆก็ใช้นิ้ว หยิบเม็ดทรายขึ้นมาค่ะ แล้วก็โรยลงไปในตัวเต่าทองเลยนะคะ โรยลงไปในกลมๆของมันเลยค่ะ โรยลงไปเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆอาจจะใช้สีอื่นด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้ครูปุ้ยอยากจะให้ปีกของมันเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ จากนั้นก็เรียบร้อยแล้ว ตัวเต่าทองของเราก็จะสวยงามแล้วนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ เต่าทองของเราสวยไหมคะ กิจกรรมนี้นะคะ ก็ฝึกกล้ามเนื้อมือและตาของเด็กๆให้สัมพันธ์กันนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า